อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่แอน น้องกราย แล้วก็จริงๆ พ่ออินกับน้องเกสมาถึงงาน Thailand Best Buy แล้ว แต่ตอนแรกเมื่อกี้ที่เราบอกกันว่าจะมาดูเฟอร์นิเจอร์ จริงๆ คือมันไม่ได้ขายเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวนะ งานนี้เขาจัดขึ้นมาเพื่อให้คนมาหาของขวัญสำหรับปีใหม่ให้กัน ใช่ไหมครับกายมองไปไหน มองกล้องสิ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในงานมีขายอะไรบ้าง แต่เมื่อกี้แอบมองดูแล้วว่ามีของช้อปปิ้งเพียบเลย เสื้อผ้าแบรนด์เนมลดราคาเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเนาะไปอ่าไหนป๊าป๊าทำอะไรอยู่คะ
มาช้อปปิ้งค่ะ
<laughs> ป๊าป๊าช้อปปิ้งเสื้อตัวละสามร้อยบาท
นี่ Giordano นะ ลดลดเหลือสามร้อย
ป๊าป๊าใส่ไซส์ M นะ
ใช่ใช่
อ่า
อันไหนคะ
ป๊าป๊าบอกว่า
อันนี้อะไร S ลูก เอาเอานี่หา
Giordano เสื้อโปโลปกติตัวหนึ่งแบบว่าห้าหกร้อยหกเจ็ดร้อยนะคะ
M ให้ป๊า
งานนี้ Thailand Best Buy ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แค่สามร้อยบาทป๊าป๊าเหมาค่ะ เพราะเป็นเป็นยี่ห้อที่ใส่ประจำอยู่แล้วทรงสวยนี่ ตัวนี้คือจริงๆที่บ้านมีอยู่แล้วนะอืมเดี๋ยวรอเวลาป๊าป๊าเลือกนิดนึง
มากค่ะ
เดี๋ยวมาม้าพาไป
มีตะกร้าหามา
พาไปช้อปปิ้งไปส่องมุมอื่นดูก่อนเนาะ
สนุกเหรอ
อ่า ตรงข้างหลังด้านนู้นนะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นเสื้อยี่ห้อพอร์ตแลนด์ค่ะ พอร์ตแลนด์ก็ขายขึ้นห้างเหมือนกันนะ เป็นสไตล์แบบว่ากะลาสีเรือริ้วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าเนื้อดีลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเออน้องเกดน้องกายอย่าดึงสิ <laughs> ไหนน้องเกดดูสิ
ป๊าป๊าบอกว่าหา หาตะกร้าให้หน่อยแต่ว่ามันไม่มี
ไม่มีไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะถือน้องเกดถือถุงให้มาม่าหน่อยนะไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อเนาะตรงนี้ Giordano นะคะ ทั้งแถบเลย เซลล์กันแบบว่าเยอะมาก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าฮัลโหลกองผู้หญิงก็มีนะคะ ตอนนี้แบบว่าเสื้อผู้หญิงตัวละร้อยเดียวเองอะถูกมากเลย คนเยอะมากเลย คนเยอะสุดๆเลยดูให้ทั่ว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  โอ้ป้ายเซลล์ละลานตาไปหมด อันนี้แค่แบบซุ้มเดียวนะ Giordano เดี๋ยวเราจะไปดูแบบแบรนด์อื่นๆอีกเนาะ